ภูน้องคอง บิณฑบาตบ้านไหนอ่ะ บิณฑบาตห้วยเล่า บิณฑบาตลอยไหม ฉันแต่ข้าว ไม่ต้องมีกับมันก็อร่อย ไม่อร่อยมันจะมีกับยังไงมันก็ไม่อร่อย ความอร่อยมันขึ้นอยู่กับความต้องการของธาตุขันธ์ ถ้าข้าวกับเกลือก็อร่อยมันฉันไปได้ยังไงมันกินไปได้ยังไง ความต้องการของร่างกาย กำลังที่จะเผาผลาญมันมาก กำลังเผาผลาญมันน้อยลงไป ใส่มากเป็นทุกข์ มันก็ไฟนั่นแหละ ไฟยังไม่ทันลุกดี ไฟเชื้อมันน้อย เอาฟืนอัดใส่เอาฟืนอัดใส่ ก็เลยดับซ้ำ วันนี้มี โยมมา ที่นี่มีกรรมฐานมีการเข้ากรรมฐาน มีการกรรมฐานกันหรือเปล่า นี่ว่า ที่ไหนมันก็มีกรรมฐานกันทั้งนั้นแหละ กรรมฐานไม่ใช่มีเฉพาะ ในวัดป่า ไม่ใช่มีเฉพาะในวัดที่ คลุมผ้าสีกักคลุมผ้า สีเศร้าหมอง กรรมฐานมีอยู่ทั่วไป เขาว่าเข้ากรรมฐานเข้ากรรมฐาน ก็คือเข้าหากรรมฐานของ ตนเองนั่นเอง เข้าหากรรมฐานของเราเอง ไม่ใช่ว่าเข้ากรรมฐานจะต้องไปเข้าสำนักโน้นสำนักโน้น สำนักอาจารย์โน้น ถ้าหากว่าไปเข้าใจอย่างนั้นการเข้าใจยังไม่ถูก ให้ทำความเข้าใจเสียใหม่ แล้วจะสะดวกในการเข้ากรรมฐาน กรรมฐานคือผมกรรมฐานคือขนกรรมฐานคือเล็บกรรมฐานคือฟันกรรมฐานคือหนัง เรียกว่ากรรมฐานห้า ใครตรงไหนอยู่ที่ไหน ไม่มีกรรมฐานไม่มี ทุกคน มีผมทุกคนมีขนทุกคนมีเล็บทุกคนมีฟันทุกคนมีหนัง แล้วภายในหนังก็ต้องครบสมบูรณ์ ถ้าบกพร่องก็ไม่ได้ ภายในหนังห่อหุ้มนั้น แต่ละอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมฐานทั้งนั้น แต่ท่าน เอา ยกมาพูดเฉพาะสิ่งที่สามารถเห็นได้ด้วยตา สิ่งที่ไม่สามารถ ส่วนที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเพราะหนังมัน ห่อเอาไว้ท่านก็ไม่เอามากล่าว เอามากล่าวเฉพาะที่สามารถที่จะเห็นได้ สัมผัสได้ ผมก็เห็นได้สัมผัสได้ขนก็เห็นได้สัมผัสได้ เล็บก็เห็นได้สัมผัสได้ฟันก็เห็นได้สัมผัสได้ หนังก็เหมือนกัน ภายในหนังเป็นสิ่งที่เห็น ด้วยตา ไม่ได้เพราะ หนังมันปิดเอาไว้ถ้าหากว่าไม่มีการเปิดเอาหนังออก ไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาแต่สามารถที่จะเห็นได้ด้วยใจ กรรมฐานห้าก็คือเอาสิ่งที่สามารถเห็นด้วยตาอันนั้นละมีอยู่ห้าอย่าง ทุกคนมีกรรมฐานด้วยกันทั้งนั้น ถ้าหากว่าทุกคนไม่สนใจในการเข้า กรรมฐาน ทุกคนจะหลงกรรมฐานของ ตนเอง แล้วก็หลงกรรมฐานของคนอื่นด้วย ในเมื่อหลงกรรมฐานของตนเอง ก็คือหลงผมหลงขนหลงเล็บหลงฟันหลงหนัง แล้วก็หลงกรรมฐานของคนอื่นคือหลงผมหลงขนหลงเล็บหลงฟันหลงหนัง ถ้าหากว่าไม่หลงกรรมฐานของตนเอง ก็ไม่หลงกรรมฐานของคนอื่นเพราะก็เป็นกรรมฐานอันเดียวกัน เดี๋ยวให้พากันสนใจ เข้าหากรรมฐานของเราที่มีอยู่ในให้มาก จงสามารถที่จะรู้จะเห็นกรรมฐานแล้วเราก็จะไม่หลงกรรมฐานอีกต่อไป กรรมฐานทั้งหมดเป็นของปฏิกูล ทำไมกรรมฐานจึงเป็นของปฏิกูลเล่าก็เพราะกรรมฐาน เกิดมาจากของปฏิกูล สถานที่เกิดก็เป็นของปฏิกูลปุโพโลหิตมูดเน่า กลิ่น เป็นสถานที่เกิดอาศัย ของปฏิกูลเหล่านั้น ถึงว่าจะ พ้นออกมาจาก สิ่งปฏิกูล หรือว่ากองปฏิกูล มัน พ้นออกมาแล้วก็ยังต้องอาศัยของปฏิกูลอยู่ อาหารทุกอย่างจะเป็นอาหารชนิดใดๆ ล้วนแล้วแต่เป็นปฏิกูลทั้งนั้น เปื้อนผ้าเปื้อนแพร ต้องรีบซัก เปื้อน ที่อยู่ที่อาศัย ก็ต้องรีบเช็ดรีบล้าง เปื้อนตรงไหน ต้องล้างทั้งนั้นถ้วยชามหม้อให้หุงหม้อต้ม ก็ต้องล้าง ช้อนทัพพี นี่ต้องล้าง แต่ว่าบาตรมือ ก็ต้องล้าง ปากก็ต้องล้าง ถ้าหากว่าไม่ล้างเป็นยังไง มือก็เหม็นบาตรก็เหม็น ผ้าผ่อนทนสบายถ้าเปื้อนแล้วไม่รีบซักก็เหม็น ไม่ใช่เหม็นมือ ไม่ใช่เหม็นภาชนะไม่ใช่เหม็นผ้าผ่อนทนสบาย เหม็นของปฏิกูล พิจารณาอาหารให้มากๆ ไม่ใช่พิจารณาอาหารจะพิจารณาเฉพาะ เวลาฉันเท่านั้นเวลาก่อนฉันเท่านั้น หลังจากฉันแล้วก็เอามาพิจารณาอีก ให้มันแยบคายลงไป เกิดความสลดสังเวชเกิดความเบื่อหน่ายในกองปฏิกูล ในเบื่อหน่ายในกองปฏิกูล กองไหนก็เป็นกองปฏิกูลกองไหนก็เป็นกองปฏิกูลเบื่อหน่ายในกองปฏิกูลที่มีอยู่ในเรา เพราะตรงไหนก็ อยู่ได้ ตรงไหนก็เกิดมาจากของปฏิกูล ตรงไหนที่อยู่ได้ นี่ตั้งอยู่ได้ทรงอยู่ได้ก็ตั้งอยู่ทรงอยู่อาศัยของปฏิกูลเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เอาใจของเราดูให้มันชัดเอาใจของเราดูให้เห็นเห็นอย่างที่เราพิจารณา ใจของเราก็ค่อยสลดลงไปค่อยสลดลงไปค่อยยุบลงไปยุบลงไป ไอ้คำว่ายุบในที่นี้หมายถึงความฟูของกิเลส ตามปกติกิเลสมันฟูอยู่เสมอ กิเลสมันฟูอยู่ ตามธรรมดาของกิเลส นี่ กิเลสมันจะยุบตัวมันก็อาศัยความจริงอาศัยสัจธรรมของจริง ปฏิกูลก็เป็นสัจธรรมของจริง อสุภะอสุภังอสุภะก็คือความปฏิกูลนั่นแหละ ในเมื่อมันเป็นสกปรกในเมื่อมันเป็นของที่น่าเกลียดแล้วมันจะสวยงามได้ยังไง มันต่างแต่คำพูดเท่านั้น เหมือนกับมูดคูดอย่างนั้นละมันเป็นเรื่องสกปรกมันเป็นเรื่องของปฏิกูลแล้วมันสวยงามไหม ร่างกายของเราก็เหมือนกัน มันก็เศษมูดคูด ทำไมจึงว่าเศษมูดคูดเรา นี่ เศษมูดเศษคูดมันตกข้าง มัน ตกข้างเพราะส่วนต่างๆมันซึมซาบเอาไว้ นี่ส่วนที่ อวัยวะร่างกาย ไม่ได้ซึมซาบเอาไว้มันก็ผ่านออกไป ผ่านออกไปก็เป็นอุจจาระ หรือว่าเป็นมูดเป็นคูดไป นี่ ร่างกายของเราก็อาศัย <coughs> ดูดซึมจากอาหาร ที่ผ่านออกไป กากของอาหารที่ร่างกายดูดซึมแล้ว ผ่านออกไปก็เป็นมูดเป็นคูดกลิ่นมันเป็นยังไง มันไม่ใช่กลิ่นมันเหม็น มันเป็นอย่างที่เราพูดกันว่าเหม็นเหม็นเหม็น นี่ มันหลุดออกไปแล้วจึงเหม็น ความจริงนะมันเหม็นมาตั้งแต่รับประทาน เหม็นมาตั้งแต่ยังไม่ทันได้รับประทาน ขณะรับประทานก็เหม็น รับประทานเข้าไปแล้วคายออกมา นี่ เหม็น ที่เราไม่คายออกมาก็เหม็น นี่ ไปบดย่อยสะสมปนกับของเก่า ก็เหม็น นี่ ร่างกายของเราเนื่องจากใคร เนื่องมาจาก ของเหม็นเหล่านั้นของเหม็นนั่นนั่น แล้วกากที่ร่างกาย นี่เศษที่ร่างกาย นี่ กากของร่างกาย นี่ ที่ร่างกายดูดซึม เหลือเป็นกากเป็นยังไง ร่างที่ร่างกายไม่ ยังไม่ทันได้ดูดซึมก็เป็นอย่างกากนั้นนี่ มันไม่ได้แตกต่างอะไรกัน นี่ เพราะมันเหม็นมาแต่ยังไม่ทันได้กิน ยังไม่ทันกินมันก็เหม็น ขณะกินมันก็เหม็นกินแล้วมันจะกลายเป็นของหอมได้ยังไง เห็นไหมล่ะ นี่เห็นคนในที่เขา ทานมากๆแล้วเขาอาเจียนออกมา นี่เห็นคนเห็นเวลาฉันน่ะ ฉันมากๆเกิดในไฟธาตุไม่ย่อย หรืออาหารเป็นพิษมันเป็นยังไง นั่นนี่ แล้วที่มันออกมานั้นมันยังดีกว่าไม่ออก มันออกมานั่นมันยังดีกว่าไม่ออก มันออกมาบางทีมันยังออกมาเฉพาะอาหารใหม่ ไออาหารเก่าที่ค้างๆนี่มันยังไม่ออกมา แล้วอาหารใหม่กับอาหารเก่านี่ มันก็ไปรวมเป็นอันเดียวกัน เพราะมันภาชนะอันเดียวกัน ค้างๆอยู่ทานก็ไปใหม่ฉันก็ไปใหม่ มันก็ไปรวมกับให้ของเก่าที่ ค้างอยู่ในภาชนะนั่นนี่ ทำการบดย่อยมันก็รวมกัน ร่างกายของเรานี่มัน เนื่องมาจากของ ปฏิกูลเนื่องมาจากมูตรจากคูถนั่นเอง จึงให้พิจารณากรรมฐาน ให้เห็นเป็นของปฏิกูล ถ้าพิจารณากรรมฐานให้เห็นเป็นของปฏิกูล ต้องพิจารณามาแต่อาหารที่รับประทานอาหารที่ขบที่ฉัน เห็นอาหารที่ขบที่ฉันเป็นปฏิกูลร่างกายของเรา ก็เป็นของปฏิกูล ร่างกายของคนทั้งโลก ก็เนื่องมาจากอาหารที่เป็นของปฏิกูล ร่างกายของคนหมดทั้งโลกล้วนแล้วแต่เป็นของปฏิกูลทั้งนั้น ไม่มีร่างกายไหนสักร่างกาย นี่จะไม่ปฏิกูลไม่มี ในลักษณะนี้จะไม่เป็นผู้ที่ไม่หลงกรรมฐานเรา และก็จะไม่หลงกรรมฐานคนอื่น ทำให้แจ้งทำให้แจ้งทำให้ยิ่งขึ้นไป ให้มันเด่นชัดเห็นเป็นของปฏิกูลประจำอยู่ในจิตในใจ จึงเรียกว่าอามนั่นเรียกว่านิมิต นิมิตก็หมายถึงว่าเห็นติดตา เห็นอยู่อย่างนั้นหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นเพราะ ใจเท่านั้นเป็นผู้เห็น ไม่ใช่ตาที่ลืมที่หลับเห็น ตาที่ลืมที่หลับนี่มันเห็นอะไร นี่ก็มันวัตถุมันก็กองดินกองน้ำกองลมกองไฟ ตาใจเท่านั้นเป็นใจเป็นจะเป็นตาที่เห็น นี่เราจะต้องเอาใจของเรานี่ ศึกษาเอาใจของเรานี่พิจารณา ให้เข้าถึงความจริงพิจารณายังไง พิจารณาให้ชัดตามความเป็นจริงนั่นเอง ความเป็นจริงชัดขึ้นมาแล้ว นี่ สัจธรรมความเป็นจริงนั่นแหละเป็นธรรมที่กำจัดกิเลสมันกำจัดได้จริงๆกิเลสมันจะฟูขนาดไหนรุกรามขนาดไหนก็ช่างเห็นร่างกายเป็นของปฏิกูล มันจะยุบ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 ลงไปนั่นเห็นไหมล่ะพลังของธรรม เห็นไหมล่ะอำนาจของธรรมะ กิเลสมันจะเก่งกล้าสามารถขนาดไหนเพียงไร มันจะเกินธรรมของพระพุทธเจ้าได้ยังไง นี่เรานี่ธรรม คำว่าธรรมของพระพุทธเจ้าธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นก่อนธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นแล้วนำมาบอกมากล่าวนั่น ในเราก็มีปฏิกูลเหมือนกัน ปฏิกูลเหมือนกันกับกรรมฐานของพระพุทธเจ้า กับปฏิกูลเหมือนกันกับกรรมฐานของพระสาวกเจ้าที่ท่านเห็นที่ท่านรู้กรรมฐานมาแล้ว เราก็ให้พากันสนใจ ตื่นตัวในการดูกรรมฐานในการศึกษากรรมฐานตื่นตัวในการเข้าอยู่ในกรรมฐานของเราให้ยิ่ง ทำไมอย่างนั้นแล้วเราจะเป็นพระกรรมฐานสักแต่ว่า คำพูด แต่จิตใจไม่เป็นพระกรรมฐานให้ คำว่าพระกรรมฐานก็หมายถึงพระเป็นผู้ที่รู้สัจธรรม พระเป็นผู้ที่รู้ของจริง รู้ผมรู้ขนรู้เล็บรู้ฟันรู้หนังนี่อันนี้ล่ะชัดตามความเป็นจริงจิตใจที่รู้เห็นนั้นกลายเป็นพระขึ้นมา มีความสงบมีความสม่ำเสมอไม่เป็นลิงเป็นค่าง ไม่เป็นแมลงวันไม่เป็นลิงเป็นข้างกระโดดเกาะโน่นกระโดดเกาะนี่ ไม่เป็นแมลงวันคือยังไง มูดคูดอยู่ตรงไหนของปฏิกูลอยู่ตรงไหนนี่กระโดดไปใส่บินไปวืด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 นี่มืดไปใส่กองปฏิกูลนั่น นี่แมลงวันมัน มีคือตัวกิเลส ถ้าหากว่ากิเลสมันยังฟูกิเลสมันยัง ในมีกำลังอยู่ในจิตในใจของเรา เรานี่ละจะเป็นกรรมฐานแมลงวัน จะเป็น พระกรรมฐานที่เราไม่ปรารถนา เราไม่มีใครปรารถนาคำว่ากรรมฐานแมลงวันไม่มีใครปรารถนาดอก นี่เราต้องการเป็นพระกรรมฐานของพระพุทธเจ้า ต้องการเป็นพระกรรมฐานอย่างพระพุทธเจ้า ต้องเป็นพระกรรมฐานอย่างพระสาวกของพระพุทธเจ้า ในเมื่อ เราต้องการอย่างนั้นพระสาวกของพระพุทธเจ้าท่านเข้าถึงความเป็นพระกรรมฐานอย่างสมบูรณ์ ก็เนื่องจากว่าเข้ามาในกองปฏิกูลนี้เอง นี่เข้ามาในกองดินกองน้ำกองลมกองไฟกองธาตุ กองอนิจจังกองทุกขังกองอนัตตากองปฏิกูลนี้เองกองมูดกองคูดนี้เอง เทดูที่ถ่ายออกไปเป็นยังไง นี่ร่างกายของเรานี่ก็อาศัยของที่ถ่ายออกไปนั่นละมาเป็นร่างกาย ร่างกายของเรานี้ก็เหมือนกับของที่ถ่ายออกไปนั่นเองมันไม่ได้ต่างอะไรกัน นี่เลยในอาหารที่อยู่ในท้องอาหารที่อยู่ในท้องอาหารที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกาย นี่แล้วมันเหลือจากนั่นมันถ่ายออกไปมันเป็นหมูเป็นมันก็เป็นอุจจาระไป แล้วเราเอาในร่างกายของเราเอาอะไรมาเป็นอาหาร ก็เอาสิ่งที่ถ่ายออกไปนั่นละมาเป็นอาหารนี่ จึงว่าซึ่งเรานี่เราจะต้องพากันทำความแจ่มแจ้ง ให้ในใจ ถ้าหากว่าไม่มีความพยายามโอกาสที่จะแจ่มแจ้งในจิตในใจเป็นไปไม่ได้ ถึงจะรู้ก็รู้สักแต่ว่าได้ยินมา ถึงว่ารู้ก็รู้สักแต่ว่าด้นเดาไป ใจมันไม่เห็นชัดตามความเป็นจริง นี่กิเลสมันก็ไม่สยบกิเลสมันก็ยังลุกวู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 นี่มันก็ยังเผาหัวใจเผาจิตอยู่นี่ไม่มากิเลสมันจะไม่กลัวดอกไอ้คำว่าดนเดาไอ้คำว่าได้ยินได้ฟังกิเลสมันไม่กลัวจึงว่าเราจะไปหัดดนเดาเราจะไปหัดเอาได้ยินได้ฟังเอามาเป็นความรู้ เราต้องหัดเอาความรู้ที่เกิดจากใจของเราเห็น ต้องเอาความรู้ที่ใจของเราไปรู้ไปเห็นเกิดเป็นความรู้ขึ้นมาแล้วก็เห็นอย่างที่ใจของเรารู้นั่นเอาอันนี้มาเป็นความรู้ความเห็น อันในเมื่อได้ว่าเอาอันนี้ได้แล้วกิเลสที่มีอยู่ในจิตในใจนี่มันก็เหมือนกันเลยไฟมันจะลุกขนาดไหนก็ช่างในเมื่อเอาน้ำดับลงไปนี่มันจะเหลือมันใน เป็นกองฟืนกองไฟมันจะเหลือไปไม่ได้ด้วยอำนาจของธรรม พากันพยายามพากันตื่นตัวกรรมฐานเป็นธรรม เป็นธรรมะ กรรมฐานเป็นธรรมะที่จะกำจัดกิเลสได้ทั้งหมด ผมก็เป็นของปฏิกูลขนเล็บฟันหนังเป็นของปฏิกูลทั้งนั้นธาตุดินก็เป็นปฏิกูลธาตุน้ำก็เป็นปฏิกูลธาตุลมก็ปฏิกูลธาตุไฟก็ปฏิกูลทำไมจึงธาตุลมเป็นปฏิกูลเล่าสังเกตลมหายใจเข้าหายใจออกใส่ใจเข้าหายใจออกนี่มันเป็นยังไง หายใจเข้านี่บางทีกลิ่นนี่ ใครข้างนอกเข้ามานี่มันไม่ปรากฏนี่ถ้าหากว่าใช้หายใจออกไปหายใจออกไป บางทีเข้าไปใกล้ๆนี่ลมหายใจเข้ามานี่เราถึงจะสะดุ้งโอ้คนนี่เหม็นขนาดนี้ ทำไมจึงคนจึงเหม็นขนาดนี้เล่าก็เพราะลมอันนั้นมันระบายออกมาซึ่งของปฏิกูล ดังที่ เรานอนอย่างเนี้ยมุ้งของเราเนี่ยไม่เคยคิดยาเพียงแต่ว่าครอบร่างกายอยู่เท่านั้นเอามาครอบนานๆครอบนานๆครอบนานๆเหม็นอะไรเหม็นมุ้งเหรอนั่นละเหม็นของปฏิกูล เหม็นของปฏิกูล มันกลิ่นมันออกไปอากาศมันระบายออกไปจึงว่าลมก็เป็นของปฏิกูลไฟก็เหมือนกันเป็นของปฏิกูลทางนั้น นี่ แต่ไฟนี่ที่ มันเป็นไฟเผาของปฏิกูลนั่นส่วนหนึ่งแต่ไฟที่อยู่มาในเราในร่างกายอันนี้ที่มันอบอุ่นนั้นมันคลุกคลีอยู่กับของปฏิกูลมันก็ต้องเป็นปฏิกูล ไม่ต้องไปอยากรู้ อยากเห็นอยากฉลาด นี่รู้มรรครู้ผลที่ไหนไม่ต้องไปต้องการให้รู้กรรมฐานของเรานี่พอแล้วมรรคผลจะเกิดขึ้นเองเกิดขึ้นที่ใจของเราที่เห็นชัดกรรมฐานนั่นละ ไม่ใช่ มรรคผลจะ เกิดขึ้นโดยเราไม่สนใจในกรรมฐานของเรา หัดให้ รวดเร็วหัดให้คล่องตัว พิจารณาให้รวดเร็ว พิจารณาให้ช้าพิจารณาให้พอดี รวดเร็วก็ได้ช้าก็ได้พอดีก็ได้ ช้าก็ให้แจ่มแจ้ง รวดเร็วก็ให้แจ้งชัด มันไม่มีอะไรดอก มันมีแต่กรรมฐานเท่านี้ล่ะ ทำให้โลกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ โลกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟร้อนเพราะกรรมฐานคือผมคือฝนคือขนคือเล็บคือฟันคือหนัง ทำไมกรรมฐานจึงทำให้โลกร้อนเพราะจิตใจ ของคนที่มาเกี่ยวข้องกับกรรมฐานนั้นมันหลง จิตใจที่มาเกี่ยวข้องกับกรรมฐานมันรู้ กรรมฐานก็ทำให้โลกร่มเย็นเป็นสุข ไปเจอ ไม่ตั้งอกตั้งใจไม่สำรวมไม่ได้ เอา พอกันเท่านี้แล้ว